ปีนี้ถือเป็นปีที่สาวกเจ้าชายแห่งเปอร์เซียได้ใจฟูกันสุดๆ หลังจากที่ห่างหายเป็นระยะเวลายาวนานหลายปีบนเครื่อง PC คอนโซลตั้งแต่ปี 2010 ในปีนี้เราได้เล่นทั้ง Prince of Persia The Lost Crown ต้นปี 2024 ที่ผ่านมา และในช่วงกลางปีนี้เรายังได้เล่นอีกเกมจากแฟรนไชส์ Prince of Persia อีกครั้งกับ The Rogue Prince of Persia The Rogue Prince of Persia เกม Roguelite 2 มิติที่เปิดให้ผู้เล่นได้สัมผัสบน PC ในรูปแบบ Early Access ที่ตัวเกมบอกเลยว่าไม่กินสเปคเลยครับ PC ที่ใช้เป็น Intel Core i5 Gen 4 GPU GTX 950 ขึ้นไปคือเล่นได้หมดเลยทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้frame rate ลื่นๆ ละมุนทุกการเคลื่อนไหว จึงเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องในปัจจุบัน ซึ่งลายเส้นทุกการเคลื่อนไหวของ The Rogue Prince of Persia คือจุดเด่นที่น่าสนใจ เพราะทุกฉากทุกตัวละคร การขยับทั้งหมดมาจากการวาดทีละเฟรมทำให้ความ smooth ในการขยับเขยื้อน ถึงแม้จะเป็นภาพการ์ตูน แต่ทุกรอยต่อนั้นเนียนกริบในทุกอากัปกิริยาของตัวละคร ทั้งตัวเราและมอนสเตอร์ภายในเกม แต่ความสวยงามและรายละเอียดของตัวละคร หรือฉากของเกมก็ตาม จะดูพื้นๆเรียบๆไปหน่อย เมื่อเทียบกับเกมฟอร์มยักษ์แนว roguelite ในสมัยนี้ ที่รายละเอียดมาแน่นในทุกอณู ถึงแม้เป็นเกม 2 มิติเหมือนกันก็ตามครับ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตสำหรับใครที่ต้องการภาพสวยๆ แม้ว่าจะเป็นเกม 2 มิติก็ตาม เกมนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณครับ ส่วนระบบ gameplay ของ The Rogue Prince of Persia นั้นก็ง่ายๆเลยครับ โจมตีใกล้ โจมตีไกล กระโดด ไต่กำแพง ปีนป่าย มาครบ และเพิ่มความสนุกด้วยการใส่ Attribute ได้ 4 ช่อง ที่เราพบเจอระหว่างการเดินทาง หรือแม้แต่อาวุธก็เช่นเดียวกัน ที่เราจะเดินเจออาวุธตามเส้นทางต่างๆ แต่ละอาวุธจะมีรูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกัน ทั้งพละกำลัง การติด stun หรือระยะห่างของการโจมตี ที่มีให้เราเจอตั้งแต่มีด ดาบ ขวาน ไปจนถึงหอก ส่วนอาวุธที่ผมชอบที่สุดก็คือหอกเลยครับ ที่ตีแรงได้ ตีไกลได้ combo ก็สนุกมาก ซึ่งหากเราเดินทางมาไกลแล้ว ข้าม map ไปหลาย map เจอบอสตีกับบอส แต่แพ้หรือตุยขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องกลับมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นใหม่แบบไม่มีที่สิ้นสุด และต้องหาเก็บไอเทม Attribute ใหม่ทั้งหมด เรียกว่ามีเหนื่อยกันเลยทีเดียว หากใครไม่สันทัดเกมแนวนี้ ไร้ทั้งจุด save หรือ checkpoint ใดๆ ตุยก็คือกลับมาเริ่มต้นใหม่ทันทีครับ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สร้างความท้าทายให้ผู้เล่นสามารถเหงื่อตกกันไปข้างได้อย่างแน่นอน และในเรื่องสุดท้ายที่เป็นข้อสังเกตของเกม The Rogue Prince of Persia ที่เป็นจุดสังเกตหลักๆ ใหญ่ๆ มากๆ ก็คือ ทั้งเกมไม่มีการพากย์ตัวละครของเราเลย และ NPC ถือเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดไม่ใช่น้อยเลยครับ เพราะเกมก่อนหน้านี้อย่าง Prince of Persia The Lost Crown หากใครได้เล่นจะรับรู้ครับว่าตัวเกมเนี่ยทุกตัวละคร NPC มีบทพูด มีซับให้เราอ่านทั้งหมดเลยครับ พอมาเจอ The Rogue Prince of Persia เนี่ย ตัดเรื่องการพากย์เสียงออกไปทำให้ความสนุกความน่าติดตามของเนื้อเรื่องของตัว gameplay เนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวผมเอง คืออยากให้เกมเนี้ยมีเสียงพากย์เข้าไปมากๆเลย มันจะเพิ่มความสนุกและแบบมันดูน่า adventure มากขึ้น น่าติดตามมากขึ้นครับ หากเกมเนี้ยทำจนเสร็จอะก็อยากให้เขามีเสียงพากย์เข้ามานะ เพราะณตอนนี้มันเป็น Early Access เขายังมีระยะเวลาในการพัฒนา หรือหาใครมาใส่เสียงพากย์ให้เราก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ก็คือประสบการณ์ของผมที่ได้ลองเล่น The Rogue Prince of Persia แล้วคุณเป็นยังไง มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ ThisisGame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ